ป้ายยาแก้วเก็บความเย็นที่เขาเคลมว่าเขาสามารถเก็บความเย็นได้นานถึง สอง วันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเคยเห็นแก้วใบนี้ผ่านหูผ่านตาในทางฟีด TikTok บ้างไหมคะ แก้ว Aimway ตัวนี้นะ วัสดุของเขานะ ดีกว่าสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็น เอส ยู เอส สามหนึ่งหก ค่ะ ซึ่งจะทนต่อความกัดกร่อนนะคะ แล้วก็ทนต่อการเกิดสนิมมากกว่าสแตนเลส สามศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ ดีไซน์ก็สวยงามนะคะ อันนี้สำลีเลือกมาให้มันเป็นสีแบบว่าไล่ระดับกันแบบนี้ เป็นสีชมพูจี๊ดๆแบบนี้นะ จะได้มีแรงบันดาลใจในการกินน้ำนะคะ ตัวฝาปิดเนี่ยสามารถยกดื่มได้นะคะ สามารถยกดื่มได้ หรือว่าจะดูดเป็นหลอดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีหลอดติดมาให้แบบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะดันตรงนี้ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะดื่มนี่ค่ะ เราสามารถดันตรงนี้ขึ้นเพื่อที่จะใช้เป็นหลอดได้นะคะ หรือว่าด้านนี้ก็สามารถที่จะยกดื่มได้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่เลยค่ะ และก็มาในรูปแบบหูหิ้วแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเอาไปใช้นอกบ้านนะ ก็สะดวกมากๆในการหิ้วออกไปดื่มนะคะ แล้วก็จุแบบความจุคือสำลีเลือกมาเป็นหนึ่งลิตรเลย เพราะว่าจะได้เอาไว้กินน้ำนะคะ ได้เยอะๆแบบจุใจ เพราะว่าเราอ่ะจะกำหนดการกินน้ำของเราให้ได้เยอะๆในแต่ละวันเนาะ ก็ต้องใช้แก้วที่มันใหญ่ๆแบบนี้นั่นเองค่ะ เอาล่ะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาแก้วดีๆนะคะ ที่เอาไว้เก็บความเย็นเอาไว้ใส่น้ำดื่มเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ ใครสนใจนะ แปะพิกัดสั่งซื้อให้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือค่ะ ไปกดจิ้มสั่งได้เลยนะคะ